เฮ้ย คนตาบอดอะไรวะ ทำไมสวยจัง อยู่คนเดียวซะด้วย เสร็จกูแน่ เด็กน้อยเขาคอย
นั่นใครอะ มาทำอะไรข้างตัวฉัน
อ๋อ พอดีหมามันจะฉี่ใส่ขาคุณนะครับผมเลยมาช่วยไล่
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่คุณจะไปไหนล่ะครับ
คือ ฉันกำลังจะกลับบ้านนะคะ พอดีฉันรอรถเมล์อยู่
แล้วทำไมคุณไม่ให้คนที่บ้านมารับอ่ะ
อ๋อ คนในครอบครัวฉันไม่มีใครว่างเลยค่ะ เขาไปต่างจังหวัดกันหมด
แล้วคุณมาคนเดียวแบบนี้ไม่กลัวเหรอครับ
ไม่กลัวเลยค่ะ เพราะว่าฉันชินแล้ว ไปไหนมาไหน ฉันก็ไปคนเดียวตลอด
ดีเลย ที่บ้านไม่มีใครอยู่ ทางสะดวก ไม่ต้องเสีย300ค่าเปิดห้องด้วย คุณครับแต่ตอนนี้มันดึกแล้วนะครับ ผมว่าไม่มีรถเมล์ผ่านมาแล้วมั้ง
ฮะ ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนี้5 ทุ่ม รถเมล์สายสุดท้ายก็3 ทุ่มแล้วครับ
จริงเหรอคะ ทำยังไงดีอะแล้วฉันจะกลับยังไงวะเนี่ย
บ้านคุณอยู่แถวไหนครับให้ผมไปส่งไหม
อ๋อ บ้านฉันห่างจากที่นี่ไปประมาณ1 กิโลอะค่ะ แต่ ถ้าฉันให้คุณไปส่งเนี่ย จะรบกวนคุณหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่รบกวนครับ ผมเต็มใจช่วย
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ยังไง ฉันรบกวนคุณไปส่งที่บ้านฉันหน่อยนะคะ
ยินดีเลยครับ ทางนี้นะ กินดีซะด้วย ค่อยๆนะครับ ถึงแล้วครับ บ้านของคุณ
อ๋อ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่มาส่งฉันที่บ้าน
ว่าแต่กุญแจบ้านคุณอยู่ไหนเหรอ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้
อ๋อ สักครู่นะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมทำกุญแจตกอ่ะ เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ
อ๋อค่ะ
อุ้ย ขาวขนาดนี้ และด้านในเนี่ยจะชมพูขนาดไหนวะ
ค่ะ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปนะ
ค่ะ
ระวังนะครับ
ค่ะ
ค่อยๆเดินนะครับ ห้องครัวคุณอยู่ตรงไหนล่ะครับ พอดีผมหิวน้ำน่ะ
อ๋อ ห้องครัวตรงไปอีกหน่อยแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ
ขอบคุณครับ นี่น้ำครับ ผมเอามาเผื่อคุณด้วย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่ทราบว่าบ้านคุณกับบ้านฉันเนี่ยห่างไกลกันมากไหมคะ
ไม่ไกลหรอกครับ อยู่แถวนี้แหละ
ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะที่มาส่งฉัน
ไม่เป็นไรครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะ
อ่ะได้ค่ะ
อย่าลืมดื่มน้ำนะครับ
ค่ะ
แม่ ผู้หญิงคนนี้ น่ากินจังเลยเว้ย นมก็โต ขอลองจับหน่อยละกัน เดิน
ใครอะใครเข้ามาในบ้านฉัน ใครเข้ามาบ้านฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจจริงๆด้วย
เออผมเองครับคุณ
เอา คุณยังไม่กลับไปอีกเหรอคะ
เออ พอดีว่า ผมเห็นประตูห้องคุณไม่ได้ปิดนะครับผมก็เลยเดินมาปิดให้
ค่ะ
นี่เนิ่นเรียกพี่มาเอาคนตาบอดเหรอ สมองเนิ่นมีปัญหาหรือเปล่า พี่ไม่เอาหรอก
เฟิร์สยังดีนะที่แกอะพกเครื่องส่งสัญญาณที่พี่ซื้อไว้ให้อ่ะ แกเลยไม่เป็นอะไรอ่ะ
นั่นสิพี่ ถ้าเกิดว่าฉันคิดไม่ได้ว่ามีเครื่องส่งสัญญาณนะ ป่านเนี้ยพวกมันจะทำอะไรฉันบ้างก็ไม่รู้ เอ๊ะ ทำไมฉันได้ยินเสียงเหมือนคุยกันอยู่สองคน หรือว่า โจร เฮ้ยทำไงดีเนี่ย เฮ้ย เครื่องส่งสัญญาณ เครื่องส่งสัญญาณ พี่แป๊ะ เฮ้ย
เฟิร์สน้องกดเครื่องส่งสัญญาณมาให้พี่ทำไมเหรอ
พี่แป๊ะ คือ มันมีคนเข้าบ้านอ่ะพี่
แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหนเหรอ
มันน่าจะอยู่ในห้องอะพี่
เฟิร์สเอางี้นะเดี๋ยวน้องทำตามแผนที่พี่บอกนะ ใช่คนสมัยเนี้ยน่ากลัวจะตายแกอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆอีกนะ
เข้าใจแล้วพี่ ต่อไปเฟิร์สจะระวังตัวให้มากกว่านี้นะ ว่าแต่ พี่เอาพวกมันสองคนไปไว้ไหนอะ
พี่เอาพวกมันสองคนอะไปปล่อยไว้ที่เกาะร้างนู่นอะและพี่ก็ได้ถ่ายรูปพวกมันมาประจานด้วยนะรับรองคราวนี้แหละพวกมันอะไม่มีที่ยืนในสังคมแน่
พี่แป๊ะ ขอบคุณพี่อีกครั้งนะ ที่รีบกลับมาช่วยเฟิร์สอะ
ไม่เป็นไรเลยเฟิร์สอะไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เออแล้วต่อไปอะเฟิร์สอย่าไปไหนคนเดียวอีกนะถ้าจะไปไหนบอกพี่เดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อนเองเฟิร์สจะได้ปลอดภัยไง
โอเคค่ะ
อืม
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะ
เนิน เรามาอยู่นี่ได้ไง
นั่นสิพี่ หรือว่า มีคนเอาเรามาปล่อยที่นี่อ่ะ หรือ
พี่รู้ละ ก็เพราะว่ามึงไงไปเอาไอ้คนตาบอดนั่นน่ะ
พี่ก็ปล้นบ้านเขาเหมือนกันแหละไม่ต้องมาโทษผมเลย
เออไม่ต้องมาพูดมาแล้วเอาตัวรอดก่อนแกเชื่อยังไงเนี่ย
พี่แกะให้ผมก่อนแกะไง
แกยังไงวะเนี่ย ลุกได้ไหมลุก
โอ้โห
ไม่ได้มัดตีนซะหน่อย
สภาพนี้จะลุกยังไงอะพี่ดูดิ
ขยับมาโอ้
ฉันทิ้งเขาไปแล้วอ่ะเฟิร์ส
ไม่เป็นไรนะแก ฉันเข้าใจแกทุกอย่างเลยนะ แกอย่าคิดมาก
เฟิร์ส
อ่ะ นี่แกดื่มน้ำก่อน
ขอบคุณมากนะแก ที่มาหาฉันอ่ะไม่งั้นฉันอยู่ไม่ได้แน่เลย
ไม่เป็นไรหรอกแก แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันนี่ มีอะไรอ่ะ แกปรึกษาฉันได้ตลอดเลยนะ
อืม
ดื่มน้ำก่อนสิ
ใครมา เดี๋ยวฉันมานะแก
โอเคแก
พี่จะมาที่นี่ทำไมอีก เราสองคนเลิกไปนานแล้วนะ
พี่ไม่ได้มาหาแปะ พี่มาเอาของของพี่
อืม งั้นก็รออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันไปเอาเอง ไม่ต้องเข้ามาในบ้านฉันนะ
ไหนพี่ ฉันขอดูแหวนหน่อยดิ
นี่ไง สวยไหม
นี่แล้วพี่แน่ใจเหรอว่าขนาดนิ้วแปะ 5.5
นิ้วแป๊ะกับนิ้วเฟิร์สก็เท่ากันไม่ใช่เหรอ เฟิร์สลองใส่ดูสิ
งั้นเดี๋ยวฉันขอลองใส่หน่อยนะ หุย สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ยิ่งฉันรักเขามากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งเกลียดเขามากเท่านั้น
รีบถอดเร็ว
โอ๊ย ถอดไม่ออก
มาเดี๋ยวพี่ช่วย เอ้ยไม่เอา
นี่ทำอะไรกันนะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก
มันไม่มีอะไรเลยนะแปะ แกฟังฉันอธิบายก่อนได้ไหม มันไม่ใช่อย่างที่แกคิดนะ
ไม่ต้องพูดอะไรละ เห็นคาตาสักขนาดนี้แล้ว แกก็รู้อะว่าฉันกับพี่เติร์ดอะเลิกกันด้วยเหตุผลอะไร เพราะแกนั่นแหละ ที่ทำให้เราต้องเลิกกัน แต่ฉันก็ได้รู้ความจริงนะว่าพี่อะรักเพื่อนของฉัน
แปะ มันไม่ใช่อย่างที่แปะคิดนะ
ใช่ ฉันกับเขา
ไม่ ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ออกไปซะ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
แปะ ฟังพี่อธิบายก่อนสิ พี่อธิบายได้
แปะ ฟังพี่เติร์ดอธิบายหน่อยได้ไหม คือพี่เขาแค่
ไม่ ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ออกไปซะ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป นี่แกจะมาทำไมอีก นี่แกต้องการอะไรของแกฮะ แกก็รู้ว่าพี่เติร์ดเป็นรักแรกและรักเดียวของฉัน
ใช่ อันนี้ฉันรู้
แกรู้ แต่แกก็ยังทำลายความรักของเราเนี่ยนะ ฉันไม่เข้าใจแกจริงๆ
แปะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงมานอนอยู่ตรงนี้ พวกพี่ทำอะไรฉัน
นี่ แปะ แกเป็นไงบ้างอะ เป็นอะไรมากไหม
เดี๋ยว นี่ แหวนมั่นแกเหรอ
เฟิร์สพี่บอกให้ซ่อนไว้ไง
นี่ ทำไมพวกพี่ถึงทำแบบนี้กับฉัน แค่ฉันทิ้งพี่ไป แค่นี้ฉันก็เสียใจมากพออยู่แล้ว ทำไมถึงยังมาทำแบบนี้ต่อหน้าฉันอีก
แปะ พี่รักแปะนะ
รักเหรอ
แปะ พี่ขอร้องล่ะ แปะช่วยฟังพี่อธิบายก่อนนะ
ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
แปะแปะแปะ
พี่เติร์ดฉันว่า พี่น่าจะบอกความจริงกับแปะได้แล้วนะ
เดี๋ยวพี่จะไปบอกความจริงกับแปะทุกอย่างเลย
ไม่ค่อยดี
อ้าว
อ้าว แปะ
พี่โจ้เนิน มาทำอะไรที่นี่อะ
แปะ แกตอบตกลงเติมมันไปยัง
ตกลงอะไรอะพี่ฉันไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
แปะ
นี่มันอะไรกัน
เรื่องทั้งหมดนี้พี่ให้เฟิร์สมาช่วยพี่สะพายเอง
ช่วยเซอร์ไพรส์งั้นเหรอ แล้ว แหวนในมือของเฟิร์สล่ะ
พี่ให้เฟิร์สใส่เอง พี่อยากแน่ใจว่า นิ้วแป๊ะจะพอดีไหมแต่พอใส่เข้าไปแล้วดันติดไว้ที่นิ้วเฟิร์สเลยเอาไม่ออก
ใช่ใช่ แหวนขนาดไซส์ 5.5 พอดีนิ้วเธอเลยนะ
แล้วทำไม พี่กับเฟิร์ส ถึงไม่อธิบายฉันฟังแต่แรกล่ะ
โอ๊ย ฉันพยายามจะอธิบายหลายรอบแล้ว แต่แกนั่นแหละไม่หุบปากสักที พวกเราอ่ะก็แค่อยากให้มันออกมาเหมือนเทพนิยายที่เธอชอบอ่านไง
ใช่ นิยายที่แป๊ะชอบอ่านไง
แบบเจ้าหญิงนิทราอย่างนี้เหรอ
ก็ใช่ไง
ก็ว่า ทำไมฉันถึงหลับไป
ฉันเป็นคนใส่ยาเข้าไปเองแหละ เนียนปะล่ะ
เนียนมาก
แป๊ะ เฮ้ย แหวน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ สวมเลยสวมเลย
เฟิร์ส
แป๊ะ แป๊ะจะแต่งงานกับพี่ไหม
ไม่อะฉันไม่แต่ง แต่งสิคะสวมเลย